เอาเห็ดยังน้องนะเฮอถูกเพื่อนบ่พอใจบ่โอ้เจ้านี่เนาะเห็ดยังแบบนี้นี่น้องจ้อยเจ้าเจ้ากระเทือนขึกันบ่น้องจ้อยโอ้โหพี่เนาะเออตมันแตกมันบุติดเลยบ่อ ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตปู่สุพลเบิร์ตสมองสบอดว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกันหนึงมาพบมาพอกับช่องยูทูบพ่องว่าวิ่งใจใจกันหน่อยพี่น้องเลยอีกคือเก่าคือเดิมมาเป็นเนาะเพิ่มเติมกับอ่ามาเวียงรถเข้ามาจอดไว้เพื่อนน้องลาวพี่น้องเลยเนาะยังอยู่ทั้งบ้านทั้งเพื่อนของน้องลาวพี่น้องว่าสิเอาอันดินมาลงน้องดาวแล้วว่ะสามรถที่บอเซนเราสั่งบอเซนเราบอกให้เอามาลงก่อนเลยน้องพี่น้องแด้วเราจะมาจ่ายเงินให้เพื่อน ตามรถพี่น้องเไยแต่ตอนนี้เพิ่นยังจบอยู่แต่ว่าเพิ่นยังไม่ได้เข้ามาเนาะทางบ้านทางเดือนของน้องดาวแต่ว่าเวียงก็อยู่อยู่่นีอยู่พี่น้องเไยมาเพิ่นมาลงแหละมาที่บอกเพิ่นเอาลงเป็นจุดนั่นคือที่ว่าข่างนี่แล้วก็จุดหนึ่งอยู่ทางในพุ่นเพราะว่ามันอยากตามทางเจ้าของเพื่อนเพิ่นก็บอกอยู่ที่ทางน้องดาวเองแตเดี๋ยวห้าสิไปเบิ่งไปให้ชมอยู่ทางน้องๆเห็ดเพื่อนของน้องเจอะพี่น้องไงเนาะก็ะดีใจ อากาศมาอื่นมาเวียงจะเข้าไปสั่งสั่งสั้างกะซี่น้องพี่น้องเนาะสั่งสั้างกะซีมากนะทางบ้านทางเฮือนของอันน้องจ้อยเห็นแต่พี่น้องเลยส่วนจะเป็นสีอยังนั่นนะมาอื่นจังดูกันน้องพี่น้องเนาะบัวเวียงจะเอาสียังมาให้กขึ้นน้องจ้อยกันมักนะเราคุยครับน้องจ้อยแล้วเป็นกับเพื่อนโอเคนะ okay, สีนั่นกับเพื่นมักอยู่ตอน,น,น่นในไรก็ไล่เอาหวาน้องเลาวแต่ว่าตะกี้คิดว่าสีบัเอามีอันโดน คงเยี่ยมหรือว่าน่าตั้งพี่น้องทางเติงหัวเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากไล่อยากไล่น้าต่างอยากไล่ไปช่องหยอกกันกับน้องลาวเพิ่นว่าอยู่ทางทางบ้านเพิ่นน่าพอได้เปิดประตูเอิ้นใจกันเพิ่นว่าเนาะแต่เลยติดตามใจน้องเพิ่อนน้องพี่น้องอย่างไรก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องกูดึงตังงินของน้องเจ้ยกูนังขึ้นไม่ขึ้นยังอยู่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะกูเมกโคจุกหัวเหี่ยวหัวเหี่ยวอยู่พี่น้องเลยอ่อนอ่อนอยู่มันนั่น ยกเลยเดี๋ยวถาเพวนเอามาลงในหเอาจังสีนั่นไอ้เพื่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิรงทางพี่ทางน้องน้องขึง้นโค้งพีชเดี๋ยวถาเพวนมาลงแต่พอไม่พี่น้องเบิรงนจะนั่งคือว่าในช่วงนี้กะสี่งานไทยทิ้งานสร้างน,นะเนี่ยพี่น้อง,นนะงวเนาะทำกอบเลียงไนงะจบภารกิจอ่านของกอบเลี้ยงนะเลยเบียดเดียวกับเพื่อนแมนะ่ยดโจนอะไรพี่น,อน้อาางเนาะเพื่อทั้งแม่ยดโจนเนาะก็ Những nắng nhiều kỳ nào. Có bia mọi cọc và hai phần mưa phóng Mày đi đâu anh giỏi. Mày đấy, tập mưu nhầm kềnh đấy. Mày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  ใหม่เดีย๋ยวค่อยเจอมีขาวกับแดงเนาะพี่น้องเนาะนะขาวกับแดงมาคอยบรรโดดก่อน,นจะ่าเพิ่นเอาดินเข้ามานี่ไ,ไปดังคือเห็นนั่นเบิ่งก่นนอนฮะบ่โหด่ฮะคนไปในคนเดินเนาะ อ๋อเพิ่นไปในพุ่นเด้อเพิ่นยังบ่ได้นันมื้ออื่นพุ่นบ่เพิ่นยังบ่ได้มาลงเนาะ อยู่เกะออกไปนไหนโอ้เพิ่นสร้างบ่แสดงว่าเพิ่นสร้างลายนีเนาะอ๋บันี้บัตให้หน้าดุงนี่จักปีไรเพิ่นเชิดให้บ่ทีบ่มันสิเบิดบ่ขีดดินแบบไรเอาแล้ว้่อไปใส่อดม บลกูมอนยเนาะตดเฉลอยในจงไวนั่นขิดบนผูเกอนอืมนั่นเธอมีผู้อยากมาขอแบ่งเนาะบดูว่าจะเบิดลูกเสายังมาได้ออ

มันคลื่อนรุงตีคือรุงออกมานอกเพดมากนี่ยแเใส ยังคียังขีขึ้นเป็นคููอยู่ดีดูดักเส้นเสนเล็กอกตอก้อนเล็กกันี่มันเสียงเร่าร้อยเฮาตอกก้อนเล็กเลยเนีู่กดคิกิกิกเฉยิยหวงเคกได้คนหนเฮือนหัวาน้าเฮคักได้คนวะ็จะมาเป็นพว่านนะอยู่แถวนี้เนาะเป็นมพว้านจ้อยได้มาอยู่นี่ บวานไม่ได้นะมันโัวเป็นนังชื่อเป็นเป็น,เ,ปนเขาให้อันเป็นกองร้อนแม่นกองร้อน,น,นกองร้อนบ้านได้อยู่ <laughs> คือของน้องไม้นี่ก็คำว่า ตัวชิดเรามาทัานอีกอะซื้มมมมอมาเพิ่มใส่มงนี่เน,น,นาะทัยังไครับคนบริษัทใหญ่คนะรับคนบริงัาใหญ่างบอกอ๋อลุชนะซื้อได้ผลไรเนาะ ไปตรงหรือโบรหรือว่าบ่อเขา,าเอาอ,าอสื้อข้ามาใหม่เราเพียงเนาะ Okay. Yeah. ชิปได้นึ่ถุง,งตัวไใดเพิ่นยังไปเอาผ้าอยู่รุ่งแล้วไปเอาผ้าเมื่อกี้ เจ็ีเบิ่งนำกกนเนาะทางนอนนองเห็ดเวียเห็ดงานจัดจุดแจงอยู่ทางนี้ตรงนี้้าไปอยู่ตรงพุ่นกัน ถ่ายบ่าท้ายคีบว่าท้ายเอาเห็ดยังน้องนะฮะถูกเพื่อนบ่พอใจบ่โอ้เจ้านี่เนาะเห็ดยังแบบนี้นี่น้องจ้อยเจ้ากับเห็ดคือกันบ่น้องจ้อย เออตบมันแตกมันบุตีเลยบอกอดอไหมมองไมองไง่ง่อยเอาอันนันอียังเด็กจะกัดตัวแดงๆนะซับใส่ข้งในหดเป็นอันนั้นันเขาไปจน แ่ิจะันเลยหอตน้องจ้ยเราฮดตลอดวะเจ้าเดี๋ไ่ได้ฮดของเจ้าแล้วอ่ามือหนึ่งบ็คือสมือทีสองมือเนาะสมือนดัเขาเลยมจะฮดแต่มือเดียวองจ้เอ้แข bọc béo hay hốt hay hốt đâu mà nó chơi thì bà phải hết nhắn ư ả ư ả ư ả chứ thì phần thu phương phân chắc mà thằng này แม่มีแต่เสียงรถอ่าน้องบินบ้นพี่น้องกัน ผูเป็ดน้ำกองนะเนี่ย ลงชิบุสอเนาะแล้วกุ้งก่งๆ,ๆเลยวรึงห่าลงบอสอเนาะเราคนพนา <c oughs> เพเ่อนพนาบังคับแหมชื่อแล้วเนาะ Đâu? <cười> <cười> nếu mà ngon non đấy nó Cứ bị chắp cho ra khi chẳng ngang cái nhìn thế กมาชมนมกันพี่น้องเลยเนาะขอขอบคุณขอบคุณแม่แม่เอฟซีบัตสุคูทุกคนที่เข้ามาติดตามหบชมคลิปในช่องยูทูบของวาวิงสายใจกันด้อยพี่น้องเลยขอขอบมุกขอบใจละลายนอกเพียงนองคลิปนี้ก็ถ้าว่าพิพาทการใดก็ต้องกราบขอโทษขอภัยอีกทีหนึ่งพี่น้องเลยเนาะคี้บ่ขีดินมันตกอยู่ทั้งนี่ลายไม่ได้จังไหงของจ้อยรออ่านก่อนพี่น้องเดี๋ยววายวิญญสีให้เป็น อยู่ออกมาใช้ข้างๆทั้งพีเพื่อมนนันนั่นนั่นอยู่พี่น้องที่ดินโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิรพเมพี่น้องไปแล้วถ้าว่าพิพภาพกันไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะขอกล่าวกว่าสบายดีสบายดีวัชิกรคนเด้อเนาะ